ตอนนี้นะครับช่างได้มาติดตั้งแล้วเจ้าตัว Home Charger ที่บ้านนะฮะนี่คือตัว charger นะครับ1เฟส 7.4 กิโลวัตต์ก็คือ1เฟสเพียงพอแล้ว
ค่ะ
เป็นลูกมิเตอร์ 30/100 เดี๋ยวเรามาลองเสียบชาร์จกันนะครับนี่เครื่องขึ้นแล้วเรียบร้อย ปั๊บนี่ เสียบชาร์จครั้งแรกนะฮะ ปึ๊บ โย่สวัสดีครับพวกผมเวลที่ช่อง Welldone Guarantee อย่างนี้นะครับหลายคนก็มีคำถามเข้ามานะครับว่าถ้าวันนี้จะเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอย่างไรอะไรบ้างขั้นตอนยุ่งยากไหมโดยเฉพาะการเอามาใช้งานในเมืองนะครับอย่างที่เรารู้กันนะว่าวันนี้นะน้ำมันแพงแถมมีแพ็กเกจ EV แบบนี้นะก็ทำให้หลายคนสนใจอยากจะมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าแต่ก็กังวลนะว่าจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรนะครับแน่นอนครับถ้าพูดถึงไฟฟ้าในเมืองนะจะพูดกับใครอื่นไม่ได้นะครับนั่นก็คือต้องคุยกับ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันครับอันนี้ต้องขอบคุณรถสวยๆนะครับจากทางโชว์รูม GWM พระราม 5 ด้วยนะครับที่ให้ยืมรถมา ไปลุยกันดีกว่า เดี๋ยววันนี้นะครับจะพามาหาคำตอบกับผู้รู้ตัวจริงนะครับเป็นหน่วยงานด้านรถยนต์ไฟฟ้าโดยตรงของทาง MEA กันเลยวันนี้นัดไว้แล้วนะครับ เอาน้องเนยป่ะครับโอ้สวัสดีครับอันนี้น้องเนยแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ เนยจากฝ่ายธุรกิจบริการและคุณภาพไฟฟ้าแผนกธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าค่ะ
นี่ต้องบอกว่าวันนี้หลายคนสนใจอยากหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้านะครับก็เลยอยากรู้ว่าเฮ้ยพอจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างนะครับก็เลยอยากมาคุยกับทาง MEA โดยตรงเนาะถ้าพูดถึงเกี่ยวกับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าทาง MEA มีบริการอะไรบ้าง
ทาง MEA มีบริการขอใช้ไฟฟ้าสำหรับ EV บ้านอยู่อาศัยค่ะ
อันแรกของสำหรับบ้านอยู่อาศัยซึ่งสำคัญมากนะ
และมีลูกค้าสามารถขอใช้บริการสถานีอัดประจุไฟฟ้าค่ะ
อ๋ออันนี้สำหรับเชิงพาณิชย์อยากลงทุน
ค่ะ และมีสำหรับลูกค้าสถานีอัดประจุไฟฟ้าสามารถขอเปลี่ยนเป็นแบบ Low Priority
ก็คือขอค่าไฟถูกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อเวลาบริการธุรกิจแล้วขอเรทค่าไฟพิเศษก็คือต้องทำเรื่องที่นี่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วน้องเนยดูแลส่วนไหนอ่ะ
เนยดูแลส่วนการติดตั้งระบบไฟฟ้าสำหรับ EV Home Charger ค่ะ
ก็คือติดตั้งของส่วนบ้านโดยตรง
ใช่
อ๋อแล้วถ้าเกิดพี่อยากจะติดตั้งบ้านเนี่ยวันนี้มันมีบริการอะไรบ้างนะครับที่ต้องทำบ้าง
พี่ก็จะต้องทำเรื่อง 1 การติดตั้งระบบไฟฟ้าในบ้าน ซึ่งเนยเนี่ยดูแลและออกแบบส่วนนี้โดยตรง และพี่อาจจะต้องทำเรื่องขอเพิ่มขนาดมิเตอร์ ซึ่งสามารถทำเรื่องได้ที่ MEA เขตคือตรงนี้
ตรงนี้
ค่ะ หรือทำเรื่องออนไลน์ผ่าน MEC ค่ะ
ก็คือต้องทำสองอย่างควบคู่กัน
ค่ะ
โอ้งั้นเดี๋ยววันนี้พี่อยากจะนัดให้ไปทำเลยเนี่ยต้องนัดทำสำรวจได้เลยไหม
ได้เลยค่ะ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ทำเรื่องชำระเงินตรงนี้ขอเรื่องมิเตอร์แล้วก็เดี๋ยววันนี้จะให้น้องเนยไปสำรวจแล้วก็ติดตั้งกันไปเลยเพื่อจะได้เห็นภาพมากขึ้นไป ตอนนี้นะครับช่างได้มาติดตั้งแล้วเจ้าตัว Home Charger ที่บ้านนะฮะแต่ว่าจริงๆก่อนหน้านี้เรามีการสำรวจไปแล้วนะครับแต่เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นว่าเวลาสำรวจเนี่ยเขาจะต้องทำอะไรกันบ้างอยากให้น้องเนย recap หน่อยครับว่าต้องทำขั้นตอนยังไง
ค่ะ ลูกค้าก็ต้องรู้ข้อมูลก่อนว่าตัวเองจะติดตั้ง charger ขนาดเท่าไหร่เป็น 7.4 กิโลวัตต์
อ่า
1 เฟส หรือ 22 กิโลวัตต์
อ่า
3 เฟส
อ่า
และก็ต้องรู้ว่ามิเตอร์เดิมของเราเนี่ยขนาดเท่าไหร่
โอ้โหอยากบอกว่าเรื่องมิเตอร์เนี่ยเป็นเรื่องที่คนถามมาเยอะมากเฮ้ยต้องเปลี่ยนมิเตอร์ขนาดเท่าไหร่ดีอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูมิเตอร์กันก่อนนะครับอย่างตัวมิเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่ติดมากับบ้านอย่างบ้านทั่วๆไปเนี่ยจะเป็นมิเตอร์ขนาด 15 ซึ่งจริงๆนะถามว่าใช้ไฟในบ้านมันก็เพียงพอ
วงเล็บ 45 แอมป์ 1 เฟส ใช่
แต่ถ้าเจอจะติด home charger เนี่ยต้องเพิ่มขนาด
ไม่พอแน่นอน
ถ้าอย่างนี้เนี่ยอย่างของพี่เนี่ยโจทย์ของพี่คืออย่าง home charger พี่7กิโลวัตต์อย่างนี้พี่ควรจะต้องเปลี่ยนเป็นกี่เฟสนะ1เฟสหรือ3เฟสดี
7 กิโลวัตต์เนี่ยเป็น charger 1 เฟส ของพี่เวลเนี่ยบ้านเดิมเป็น 15วงเล็บ45 แอมป์ 1 เฟส ในพื้นที่ของกฟน.เนี่ยเราจะแนะนำให้ลูกค้าติดตั้งสายเมนวงจรที่ 2สำหรับ EV Charger เลย
ครับ
และเพิ่มขนาดมิเตอร์เป็น 30 วงเล็บ100 แอมป์ 1 เฟสค่ะ
โอเคพอเราติดมิเตอร์นะครับก็คือทำเรื่องเมื่อกี้เราทำเรื่องไปแล้วนะครับพอสำรวจดูมิเตอร์แล้วเราก็จะเริ่มมาดูว่าจะเดินสายตรงไหน
ใช่ค่ะ
ตอนนี้สายเราขึ้นข้างบนหรือยังไงฮะ
ก็คือแนวเดินสายของบ้านพี่เวลเนี่ยเป็นเดินสายอากาศไปเข้าด้านบนของบ้านก่อน แล้วเดินท่อร้อยสายมาตำแหน่งติดตั้งตัวตู้ควบคุมไฟฟ้าและ EV Charger ค่ะ
นี่คือตัว charger นะครับ1เฟส 7.4 กิโลวัตต์ก็คือ1เฟสเพียงพอแล้ว
ค่ะ
เป็นลูกมิเตอร์ 30/100 นะครับเพราะอย่างของผมเองติดเรื่องของโซลาร์เซลล์ด้วยแล้วเราใช้เป็นโซลาร์เซลล์แบบไฟ1เฟสก็เลยมองว่า1เฟสก็เพียงพอทีนี้จะมาต่อเรื่องการติดตั้งนะเราพูดถึงสำรวจแล้วอย่างติดตั้งเองเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวให้น้องเนยชี้หน่อยครับตรงไหนเป็นตัวอะไรบ้างนะครับนี่เราเดินไฟมาแล้วนะฮะขอชี้หน่อยนะครับ
ค่ะ โอเค ขออนุญาตนะคะ อันนี้ก็คือ ตู้ควบคุมไฟฟ้าของเรานะคะ จะประกอบด้วย circuit breaker 40 แอมป์ เนื่องจากว่าตัว
อ่า
charger 7 กิโลวัตต์เนี่ย กินไฟประมาณ 32 แอมป์เราเลือกใช้เบรกเกอร์
อ่า
40 แอมป์
ครับ
แล้วเราก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันไฟรั่วของการไฟฟ้านครหลวงเนี่ย เลือกเป็น RCCB Type B ก็คือมันจะตรวจจับกระแสไฟฟ้ารั่วได้ทั้งกระแสสลับและกระแสตรงค่ะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมีระบบสายดินที่กำลังทำอยู่
อ่า
บริเวณนี้นะคะของลูกค้า
อ่าโอเค
ก็อาจจะต้องมีการเจาะกระเบื้องนิดนึง
อ่า
อันนี้เรียกว่า ground rod นะคะ ขนาดก็คือตามมาตรฐานทั่วไปเลย 5/8 นิ้ว
อ่า
ยาวอย่างน้อย 8 ฟุต
8 ฟุต
ค่ะ อันนี้จะเป็นระบบกาวที่เรียกว่า TT
อืม
ก็คือเป็นระบบกาวแยกออกมาเลย
อืมเฉพาะตัว
ค่ะ
home charger อย่างเดียวเท่านั้น
เฉพาะ home charger อย่างเดียวใช่ค่ะ
โหนี่ใกล้เสร็จยังครับช่าง ใกล้แล้วครับ อ๋อนี่กำลังเดินสายกันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเรามาลองเสียบชาร์จกันนะครับนี่เครื่องขึ้นแล้วเรียบร้อย ปั๊บนี่ เสียบชาร์จครั้งแรกนะฮะ ปึ๊บ ชาร์จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ 3.4 กิโลวัตต์พอดีว่าแบตยังเหลือเยอะนะครับทีนี้ถามเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าพอคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องอยากเปลี่ยนมิเตอร์เป็น TOU เพราะว่าเอามาชาร์จกลางคืนค่าไฟกลางคืนจะได้ถูกนะครับอันนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมไหม
ถ้าเปลี่ยนประเภทมิเตอร์เป็นแบบ TOU จะมีค่าใช้จ่าย 6,640 บาทค่ะ ค่าไฟก็จะเป็นช่วง on peak ช่วงกลางวันเนี่ย 9 โมงถึง 4 ทุ่มค่าไฟอยู่ที่
ครับ
5.79 บาทต่อหน่วย
วันธรรมดานะ9 โมงถึง4ทุ่ม
ค่ะ ใช่ ถ้าเป็นหลัง 4 ทุ่มถึง 9 โมงเช้าช่วง off peak ก็จะเป็นค่าไฟถูก 2.64 บาทต่อหน่วย วันหยุดเสาร์อาทิตย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็จะเป็น off peak ค่ะ
นี่แหละครับก็สำหรับใครนะที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าและนิยมชาร์จไฟรถตอนกลางคืนก็เปลี่ยนเป็น TOU ได้อย่างผมเองเนี่ยผมก็ทำเรื่อง
ค่ะ
TOU ไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่อยากถามว่าวันนี้คนที่มีบ้านมาติด home charging แล้วที่น้องเนยดูแลอยู่แล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่คอนโดล่ะจะทำยังไงสามารถติด charging ได้ไหมน้องเนยมีแนะนำไหมฮะว่าต้องไปติดต่อใคร
ตอนนี้เราก็มีบริการออกแบบและติดตั้งสำหรับอาคารที่อยู่อาศัยที่เป็นประเภทคอนโดก็มีค่ะ เดี๋ยวจะมีน้องอีกคนนึงพาไปดูสถานีชาร์จของคอนโดหนึ่งนะคะ
ซึ่งอันนี้สำคัญมากมีคนถามเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าบางคนไม่ได้อยู่บ้านบางคนอยู่คอนโดนะครับโอเคไปเดี๋ยวเราลองเสร็จแล้วเราไปต่อกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เราก็มาถึงส่วนที่เป็นคอนโดนะครับตอนนี้อยู่ที่คอนโดริเวอร์ไลน์นะครับตรงพิบูลสงครามนะครับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยอยากใช้รถยนต์ไฟฟ้าแต่บางคนไม่ได้อยู่บ้านอยู่คอนโดจะทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับผู้รู้ท่านต่อไปเลยนะครับ น้องเกดปะครับโอ้สวัสดีครับนี่น้องเกดนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเกตนะคะ จากฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมระบบไฟฟ้า MEA ค่ะ
ก็คือดูแลเรื่องเครื่องชาร์จสาธารณะ
ใช่ค่ะ
อย่างโครงการนี้เนี่ยคืออันนี้คือเป็นโครงการที่มาติดให้คอนโดเหรอครับหรือยังไง
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องชาร์จที่อยู่ในโครงการ MEA Smart Charging นะคะ ก็จะเป็นโครงการที่ทาง
อ๋อ
MEA เนี่ยส่งเสริมให้เกิดการตั้งสถานีชาร์จค่ะ โดย MEA นะคะก็จะสนับสนุนเครื่องชาร์จ
อ๋อ
แล้วก็ให้ใช้บริการแพลตฟอร์มของ MEA แล้วก็ใช้งานผ่านแอปพลิเคชันของ MEA ได้ด้วยค่ะ
อ๋ออย่างตัวนี้ก็คือสแกนแล้วก็ชำระเงินจ่ายเงินได้
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือการใช้งานเนี่ยก็เข้าแอปพลิเคชัน MEA EV ค่ะ แล้วก็สแกนใช้งานค่ะ
และนอกเหนือจากโครงการที่เป็นคอนโดแล้วนะ
ค่ะ
มีโครงการลักษณะอย่างนี้บ้างไหมเรื่องของการสนับสนุนสถานีชาร์จอะครับ
ค่ะ มีค่ะ ก็สำหรับโครงการ MEA Smart Charging นี้นะคะ ก็จะมีการให้บริการติดตั้งในพื้นที่คอนโด
ครับ
แล้วก็มีห้างสรรพสินค้า แล้วก็มีพื้นที่ในเขตของสำนักงานด้วยค่ะ
อ๋อ เอ้ยมีเห็นที่ MBK ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ MBK ก็เป็นหนึ่งในโครงการนี้ค่ะ
เพราะว่ายิ่งมีจุดชาร์จมากเท่าไหร่คนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าก็ยิ่งมั่นใจมากขึ้นเท่านั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่เหมาะมากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นคอนโดนะฮะส่วนมากก็ชาร์จกลางคืนนะครับก็เสียบเสร็จชาร์จแล้วก็ไปนอน
อืม อาใช่ค่ะ
อย่างนี้นะฮะนี่เป็นหัว AC ถูกไหมเป็น Type 2 นะครับนี่เป็น
AC ค่ะ Type 2
Type 2นะครับซึ่งพี่คิดว่าวันนี้รถมันอาจจะยังไม่เยอะแต่ในอนาคตพอคนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้นระบบการจัดการในนี้ก็คิดว่าต้องวางแผนเผื่อไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งอันนี้ทาง MEA ก็ได้มีแผนที่จะขยายจุดชาร์จให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
โดยมีโครงการที่จะขยายจุดชาร์จทั้งหมด100หัวชาร์จด้วยกันค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับนี่เราเห็นโครงการที่เป็นที่อยู่อาศัยแล้วเดี๋ยวจะให้น้องเกดพาไปดูโครงการที่เป็น Public Charging จริงๆว่าเปิดเป็นแบบให้บริการให้คนภายนอกมาใช้เป็นยังไง
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ไปงั้นเดี๋ยวพาไปหน่อยครับ นี่นะครับตอนนี้นะฮะเรามาถึงสถานีชาร์จสาธารณะนะครับจากเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเราจะไปเรื่องของสถานีชาร์จที่เป็นตามที่อยู่อาศัยนะครับตั้งแต่เริ่มบริการติดตั้งที่บ้านนะครับแล้วก็ไปยังจุดของคอนโดนะครับตอนนี้เราจะมาดูเป็นจุดชาร์จสาธารณะแบบนี้เลย
ค่ะ
นี่ก็คือจะเป็นตู้
แบบ AC 22 กิโลวัตต์
อุ้ยนู่นมีตู้นู้นอีกไอ้นั่นเป็น DC ป่ะ
ใช่ค่ะ เป็น DC ค่ะ
อันนี้เป็นตู้ขนาดเท่าไหร่ครับ
พิกัด 50 กิโลวัตต์ค่ะ
นี่ดูตู้นี่ใหม่เอี่ยมเลยนะ
ใช่ค่ะ เพิ่งติดตั้งเลยค่ะ
เพิ่งติดตั้งนะฮะก็คือมี CCS Combo นะครับอันนี้เป็น
ค่ะ
CCS 2 นะครับแล้วก็เป็นหัว
ชาเดโมค่ะ
ชาเดโมนะฮะรถญี่ปุ่นนะครับต้องเป็นชาเดโม ถามหน่อยครับวันนี้ไอ้เรื่องของจุดบริการสาธารณะของ MEA เองเนี่ยตอนนี้มีกี่ทั้งหมดสถานีแล้วฮะที่ใช้อยู่
ค่ะ ตอนนี้มีให้บริการทั้งหมด 24 สถานีค่ะ ก็จะมีติดตั้งอยู่ในพื้นที่ของสำนักงานเขต MEA ค่ะ
ครับผม
แล้วก็นอกสำนักงานเขตก็มีเหมือนกันค่ะ มีอยู่ 3 ที่ค่ะ ก็คือที่ 7-Eleven สาขาบ้านสวนลาซา 7-Eleven สาขาสน.บางขุนนนท์ค่ะ แล้วก็มีที่ติดตั้งล่าสุดนะคะ ก็คือที่สวนเบญจกิติค่ะ
สวนเบญจกิติไอ้24 สถานีที่ให้บริการเนี่ยจะดูได้ไงว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ก็สามารถเช็คข้อมูลนะคะ สถานีชาร์จได้จากแอปพลิเคชัน MEA EV ค่ะ ก็สามารถโหลดได้ใน App Store แล้วก็ Play Store ค่ะ
โอ้โหสามารถไปโหลดได้นะเห็นได้ข่าวว่าตอนนี้เปิดให้บริการแล้วก็มีคิดค่าชาร์จแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ มีการคิดค่าชาร์จแล้วค่ะ จะอยู่ที่ 7.5 บาทต่อหน่วยค่ะ
ไหนๆก็มาแล้วเดี๋ยวเรามาทำการลองชาร์จกันเลย
ได้ค่ะ
ขอชาร์จเลยนะครับ ตอนแรกทำอะไรบ้างครับพอโหลดแอปมาแล้ว
ก็จะต้องเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะคะจากนั้นก็
ครับ
search หาสถานีที่เราต้องการค่ะ อย่างอันนี้เราอยู่ที่วัดเลียบนะคะ
โอเค นะครับอยู่ที่วัดเลียบแล้ว
เราก็จิ้มไปที่ตัวโลโก้ค่ะ
ครับ
ก็จะมีข้อมูลขึ้นมา ก็จะมีข้อมูลบอกนะคะว่าสถานีอยู่ที่ไหน ค่าธรรมเนียมการชาร์จเป็นยังไงค่ะ
ครับครับ
มีรายละเอียดหัวชาร์จบอกด้วยว่าสถานีนี้มีหัวชาร์จแบบไหนบ้าง
อ๋อก็จะมีบอกสถานะด้วยว่าอันไหนว่างไม่ว่าง
ใช่
โอเค
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการกดจองค่ะ
อ๋อจองได้ด้วย
จองได้ค่ะ
อันนี้จองได้กี่นาทีอ่ะ
จองได้ล่วงหน้า 15 นาทีค่ะ
แต่ถ้าเกิน15 นาทีคือ
ก็จะยกเลิกการจองอัตโนมัติค่ะ
โอเคงั้นเราจองเลยไหม
โอเคค่ะ
จองเลยเป็นหัวเป็นไททู
จากอันนี้เรา ใช้ถูก
กดเลยครับมา โอเคอันนี้คือเราต้องเฮ้ยอันนี้ top up เงินเข้าไปใช่ไหม
ใช่ค่ะเราจะต้องมีการเติมเงินเข้าไปในกระเป๋าตังค์ก่อน
โอเคงั้นเรากดจองถัดไป
อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะว่าค่าธรรมเนียมเป็นยังไงเราจะชำระเงินผ่านช่องทางนี้
ครับ ตอนนี้นะครับเขาเขียนไว้เลยนะครับค่าชาร์จเนี่ยธรรมเนียมการชาร์จอยู่ที่ 7.50 บาทนะครับโอเคงั้นเราก
ค่ะกดถัดไปได้เลยค่ะ
ดถัดไปเริ่มการจองนะครับนี่จองแล้วนี่มันนับเวลาถอยหลังนะครับนี่ นะครับจะนับถอยหลังเลย15 นาทีนะครับ มันบอกว่าถ้าเราถึงสถานีแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วก็กดที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ
โอเคฉันถึงสถานีแล้ว อ๋อนี่มีไฟขึ้นด้วย
ไฟนี้จะบอกสถานะของการจองค่ะเป็นอันนี้จะขึ้นไฟสีม่วง
จะเป็นไฟสีม่วงอย่างนี้นะครับว่าทำการจองแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือ on สีเขียว
ใช่ค่ะ
งั้นเรากดว่าฉันมาถึงสถานีแล้ว เรากดเลยนะขออนุญาตกดเลยนะครับโอเค
กดเลยค่ะ
มันก็เขาก็จะบอกขั้นตอนว่ากรุณาทำขั้นตอนนั้นนี้ดับเครื่องยนต์เสียบที่ชาร์จแล้วกดล็อกรถโอเคงั้นเดี๋ยวฝากน้องเกดถือนะครับเราโซโล่กันเลย ขอลอย top up น้องเกด <laughs> นี่นะครับเราจะทำการชาร์จนะครับ
ค่ะ
อ๋อโอเค ล็อกรถเรียบร้อย
ค่ะจากนั้นก็จะทำการกดเริ่มการชาร์จในแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ
กดเริ่มการชาร์จนะครับเราไปดูที่ตู้นี่ไฟจองหายแล้วจะเป็นไฟสีนี้แทนเป็นรูปสายฟ้านะครับแบตเตอรี่ว่ากำลังชาร์จอยู่
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ลอง search ดูในแอปแล้วเนี่ยทำไมเครื่องชาร์จส่วนใหญ่สาธารณะของทาง
ค่ะ
MEA เนี่ยเป็น AC ชาร์จนะครับ
ก็เราก็ได้มีการศึกษานะคะแล้วก็มีการรวบรวมข้อมูลค่ะก็พบว่าในปัจจุบันนะคะคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าในพื้นที่เขตกรุงเทพอะค่ะ
ครับ ครับ
คือเขาจะปกติเขาจะจอดชาร์จรถที่บ้านอยู่แล้วค่ะซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
กว่าจะออกจากบ้านน่ะก็คือแบตเตอรี่เต็มแล้วค่ะซึ่งลักษณะของการใช้งานนะคะคือระยะทางในการขับเนี่ยจะไม่เกิน150กิโลเมตรต่อวันค่ะใช่แล้วก็จะมีการจอดทำธุระมีการจอดชาร์จระยะเวลาประมาณ1ชั่วโมงค่ะซึ่งก็มองว่าการชาร์จแบบ AC เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้งานในเมืองค่ะ
แถมถนอมแบตด้วยนะ
ใช่ค่ะ
DC Fast Charge เนี่ยแบตจะร้อนไวนะครับถ้า AC เนี่ยจะแบตจะไม่ค่อยร้อนนะครับก็ถือว่าไลฟ์สไตล์มันไม่เหมือนอย่างเวลาเราวิ่งไปต่างจังหวัดเราก็ต้องการ
อาใช่ค่ะ ค่ะ อา
DC
อาใช่
แต่อย่างในกรุงเทพคือเราก็แวะไปทำธุระจอดอย่างน้อยก็1ชั่วโมงออกกำลังกายฟิตเนส
อา ใช่ค่ะ
AC ก็น่าจะตอบโจทย์นะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรารอชาร์จสักแป๊บหนึ่งฮะไหนๆก็ชาร์จแล้วเดี๋ยวเรารอสักแป๊บหนึ่ง นี้ชาร์จเต็มแล้วนะครับแล้วเราทำยังไงฮะ
ก็ถ้าต้องการจะหยุดชาร์จนะคะก็ให้ทำการกดสั่งหยุดค่ะที่แอปพลิเคชันค่ะ
ปั๊บ เครื่องตัดแล้ว ครับพี่ไปถอดหัวก่อนปึ๊บ
อาโอเคค่ะ
นี่เรียบร้อยนะฮะ โอเค นี่ก็เท่ากับว่า เราชาร์จ เต็มที่พร้อมใช้งานพร้อมไปต่อแล้วนะครับ เหมือนสมมติเราทำธุระจากที่นี้เสร็จจะไปอีกที่หนึ่งต่อนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ผมจะไปจุดที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือสวนเบญจกิตินี่เองนะครับ ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องเกดมากนะครับ
ค่ะ
ที่เข้ามาให้ความรู้แนะนำนะพาไปดูคอนโด แล้วก็พาไปดูสถานีชาร์จสาธารณะของทาง MEA นะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าครับเนี่ยช่วงเย็นแล้วนะครับหนีรถติดนะฮะ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงสวนเบญจกิติแล้วนะครับ ด้านหลังผมนี่ก็คือสถานีชาร์จสาธารณะของทาง MEA เช่นกันนะฮะซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหใช้เวลาเยอะมากนะกว่าจะเดินทางจากวัดเลียบมาถึงสวนเบญจกิตินะอย่างที่ว่านะอยู่ในเมืองเนี่ยถ้ามาช่วงเวลาเลิกงานหรือเข้างานเนี่ยก็ต้องใช้เวลานะบางทีเราไปจอดแวะออกกำลังกายวิ่งสักชั่วโมงหรือไปแวะห้างสรรพสินค้าเนี่ยช้อปปิ้งชั่วโมงจอดไปด้วยชาร์จไปด้วยนะครับผมว่าก็จะทำให้กลับบ้านได้สบายๆมากขึ้นทีนี้มาสรุปนะครับสำหรับคนที่จะหันมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะต้องเตรียมพร้อมอย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ คุณจะต้องมีเครื่องชาร์จที่บ้านนะครับในการเติมพลังงานทุกวันนะเพราะวันหนึ่งเราวิ่งไม่เยอะนะอย่างน้อยก็ชาร์จไฟเต็มที่บ้านทุกวันนะครับซึ่งก็ทำได้อยู่ 2 อย่างก็คืออย่างแรกเลยคุณต้องขอเพิ่มขนาดมิเตอร์ไฟฟ้านะครับซึ่งอย่างบ้านผมเองนะฮะก็จะเป็นไฟ 1 เฟสนะ 15/45 แอมป์นะครับซึ่งเป็นมาตรฐานของบ้านที่อยู่อาศัยทั่วไปนะก็เพิ่มขนาดเป็น 30/100 ของไฟ 1 เฟสเช่นกัน ซึ่งถามว่าจะต้องไปเพิ่มไฟ 3 เฟสไหมขึ้นอยู่กับขนาดเครื่องชาร์จว่าคุณจะเลือกใช้แบบไหนนะครับของผมเนี่ยผมเลือกแค่ 7 กิโลวัตต์ก็เพียงพอแล้วนะถ้าจะใช้ 11 หรือ 22 เนี่ยก็ต้องเป็นไฟ 3 เฟสเท่านั้น ซึ่งพอถ้าขอเป็น 3 เฟสมันค่อนข้างจัดการยากต้องมาจัดเปลี่ยนโครงสร้างระบบไฟในบ้านใหม่นะครับซึ่งมันก็ค่อนข้างยุ่งยากผมก็เลยเลือกที่จะเป็น 1 เฟสก็เพียงพอนะครับนอกเหนือจากนี้นะครับก็จะมีค่าขอมิเตอร์ 700 บาท ใช้ระยะเวลา 8 วัน ส่วนที่ 2 ก็คือค่าในการติดตั้งวงจรที่ 2 นะอันนี้ผมเลือกให้ทาง MEA เข้ามาติดตั้งนะครับค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สมเหตุสมผลนะอยู่ที่ 29,000 บาทไอ้700 บาทเนี่ยคือเขาเดินเรื่องให้นะสามารถเวฟคืนได้ทีหลังนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่บ้านอย่าคิดว่าเอ้ยจะใช้รถยนต์ไฟฟ้าไม่ได้นะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะครับอย่างใครที่อยู่คอนโดเนี่ยทาง MEA เองก็เข้าไปร่วมสนับสนุนนะฮะมีลงเครื่องชาร์จให้นะอย่างโครงการที่ผมไปดูกันมา นอกจากโครงการคอนโดแล้วก็จะมีสถานที่ทำงานห้างสรรพสินค้าอย่าง MBK ก็มีจุดชาร์จของ MEA เช่นกัน ซึ่งวันนี้นะครับทาง MEA เนี่ยก็มีการให้บริการสถานีชาร์จสาธารณะนะครับแบบด้านหลังนะครับครอบคลุมพื้นที่ของ MEA เอง 3 จังหวัดก็คือกรุงเทพนนทบุรี สมุทรปราการนะครับทั้งหมด 24 สถานีด้วยกันเนาะสามารถดูได้นะผ่านแอปพลิเคชัน MEA EV นะครับก็จะเห็นว่าวันนี้นะฮะบทบาทของ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยก็จะเข้ามาสนับสนุนเรื่องของสังคมยานยนต์ไฟฟ้านะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ infrastructure สถานีชาร์จนะตามคอนโดที่ทำงานห้างสรรพสินค้าเนี่ยก็ตอนนี้เริ่มมีเยอะมากขึ้นแล้วแถมยังมีการสนับสนุนให้การติดตั้งเรื่องของสถานีชาร์จที่บ้านนะครับซึ่งอันนี้ทำให้คนมั่นใจเรื่องความปลอดภัยเพราะใช้มาตรฐานเดียวของการไฟฟ้าเลยก็ว่าได้ผมก็มองเห็นว่าในอนาคตนะสังคมของกรุงเทพนะเรื่องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยจะเกิดเร็วขึ้นแน่นอนนะครับเริ่มเห็นภาพนะกรุงเทพที่อากาศดีปลอดฝุ่น PM 2.5 เหมือนที่เราเจอปัญหามาหลายปีเนี่ยน่าจะเกิดได้เร็วขึ้นนะเพื่อเป็นการส่งต่ออากาศที่ดียันรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปในภายภาคหน้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงนะครับสำหรับวันนี้บทบาทของ MEA นะฮะที่มาสนับสนุนเรื่องการใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยอยากให้คอมเมนต์มาคุยด้านล่างนี้เลยนะหรืออยากให้มีบริการอะไรเสริมก็คอมเมนต์มาได้เช่นกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะฝากกดแชร์กดไลค์กด sub สับกระดิ่งให้ด้วยเนาะในวันนี้นะผมมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อจะให้เสียเวลาเนาะระหว่างรอรถติดเนี่ยก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายสักหน่อยนะสักเหงื่อหนึ่งนะครับแล้วค่อยเดินทางกลับบ้านรถโล่งๆหน่อยนะครับไว้ถ้ามีอะไรอัปเดตจะมาเล่าให้ฟังอีกคลิปนี้จบเพียงนี้เจอกันในคลิปหน้านะครับ